เอาเบิ่งควายงามครับ ได้ล่ะ ลูกสาวเก้าเจริญ แม่พันธุ์สวยๆเงยหน้าขึ้นมาอีกละ ลูกสาวเก้าเจริญ ฟันน้ำนม
ฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมนะครับ นี่แม่สาวลูกสาวเก้าเจริญ ส่วนสูงประมาณ 137เหนือเบื้องหน้าตาก่อนเหลืองไอ้หุ้ยเลยลูกสาวเก้าเจริญ
37
เปิดราคาไว้
45,000
45,000เปิดไว้เปิดไว้ ต่อรองในเบิดมือเบิดขึ้นให้เรา เบื้องหน้าเอิกเบื้องหมกพร้าวเบื้องแข้งเบื้องขาครับ
ใหญ่
เปิดไป45ราคาของงามเด้อพี่น้อง ของดีของงามสูง135บวกถึง137นี่นะ โครงสร้างโดยรวมเหมาะอยู่ครับ ไปหาของงามอยู่ ฟันน้ำนมเมืองดาครับ ลูกสาวก็เจริญเมืองทรงทอดทรงถ่ายมาดี พ่วงหาง โอ้เขาท่าแห้งแม่นี่ ดากเตรียมมาเนี่ยไปหาของงามเด้อพี่น้องรักเปลี่ยนเปลี่ยนเลย45เปิดไว้ เปิดไป45,000มันซ่อนได้ขาครับแข้งขา
เอาใหญ่
เนื้อหนังโดยรวมดีนี่ครับโอ้พื้นที่จำกัดจังหน่อยนี่ครับเหมาะอยู่ ลูกสาวเก้าเจริญงามดี แต่ว่าอาจจะทายบละเอียดด้วยพี่น้องมันพื้นที่จำกัดจังหน่อย นะครับโดยรวมพยายามเบิ่งให้ได้ละ โอ้นมก็งามมันเป็นเห็ดปวกตัวนี้ <laughs> นมงามมันเป็นเห็ดปวก โอ้เขาทาเอาตัวที่หนึ่งตัวเดียว
ม้วนใหญ่เบอร์ใหญ่
เอาเบอร์โทรไปก่อนครับ
093
093
075
075
3380
3380อันนี้ของงาม ลูกสาวเก้าเจริญ แจ๋วเลยครับ มาแล้วครับพี่น้องสำรวจอัปเดตราคาควายล่าสุดครับ ตลาดบ้านยางอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันอาทิตย์ที่ 10 สิงหาคม พศ 2568 หน้าแน่นปานปลากระป๋องเลยครับ นัดนี้ควายเนื้อควายเลี้ยงควายงามควายหน่อยนะครับเขาหลาย เต็มเลย เปิดทำการทุกวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์นะครับพี่น้อง ควายเนื้อควายเลี้ยงควายหน่อยควายใหญ่ อ้าวคอยเหลือคอยพิจารณาเบิง สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงครับ อ้าวไปเบิงราคาล่าสุดนะครับไปครับ ขายเราบ่พ่อรุ่นนี้ ของแปลก
ของถูกของถูกของแปลก
ๆเอิ้นเขาอีหยังล่ะเนี่ยนี่ เขาอีหยังไหนเนี่ยเพื่อน
เขายังเขาเอิ้น
จักเดียวสิวะ
ราคา15,000นี่
10,000ก็อีก500เขาต้องแต่งเฮิรนเอ้าเขาต้องแต่ง แม่นบ่เจ้าเขาชื่อเนี่ยเขาต้องแต่ง ว่าแม่นตุงหู <laughs> ต้องแต่งต้องแต่ง
ของถูก
10,000ก็อีก500เขาต้องแต่ง
ของผลิตภัณฑ์นี่
ผลิตภัณฑ์หายากครับ วัตถุโบราณของหายาก
โบราณ
ของรักษา ส่วนสูงประมาณ130นี่นะบ่เกินนี่หรอก
ใครอยากรวยซื้อกล้วยตู้
เออไปอยากรู้ 10,000ก็อีก500บ่พ่อ
แม่นมันถือกว่าสิรวยเนาะ
เขาต้องแต่ง
ครับ
เนี่ยเขาต้องแต่งเลย โอ้เบิ่งหน้าตาคักๆอีกกันสักรอบนี่แหละนี่เขาต้องแต่ง
ท่านใดที่ต้องซักขึ้นรถเขาว่าปั๊มนะครับเด้อเพราะว่า
เขาต้องแต่งเขาต้องแต่ง
เขาจะจอด
เขาตีหน้าตีหลังเลยเขาต้องแต่งเลยเพื่อนว่าเขาต้องแต่ง
แม่กล้วยครับ
ครับผมเขาต้องแต่ง
แม่กล้วยงาม
เอ้า ใครสนใจโทรมาเบอร์ใดครับ
087
087
393
393
6895
เนี่ยพ่อ
6895
6895
พอกันครับบ้านน้องขาม
พ่อกันบ้านน้องขาม
ครับตำบลโนนโหนวลินนี่นะครับ
โนนโนนวาลินเฮาหูยินแต่เสียงพระสามพันมันหูอื้อเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> นี่ครับอันมาใจข่าวอยู่หันเด้อพี่น้องพูด
สนใจโทรมาเลย
สนใจโทรมา
ของผลิตภัณฑ์
10,500ไผอยากเอาไปอนุรักษ์ไว้ เอาไปสวนสัตว์ตอนนั้นนะพ่อเนาะ <laughs> เอาไปอนุรักษ์ไว้เนี่ยครับเขาต้องแต่งเถิดนี่หน้าตาเพิ่นโอ้ไปเบรกจักหน่อยเบิ่งควายเนื้อครับได้ไหมล่ะพ่อ 16,000มันเป็น160,000ตัวนี้ <laughs> 16,000พี่น้องสายเนื้อ <coughs> รูปล่อหน่อยพ้นพิษเรียบร้อยครับราคา 16,000 บาท หน่อยๆแก่ๆแขนๆเอาเบิ่งของใหญ่ๆอีกเป็นยังไงคู่มือนี่แค่บาทครับ
110,000ครับโอ้110,000ครับ
110,000หรือ 110,000
110,000ครับ
110,000เขาให้เจ้าบาทล่ะ
ให้85,000ครับ
ให้85สูงร้อยเท่าใดนี่
156ครับ
156ลูกไส้ไผ
ไส้เก่าเจริญครับ
ลูกไส้เก่าเจริญ 110,000ห้องไว้ตั้งไว้ได้แควยะคู่เหรอแควซี่สูงประมาณ156ว่าสิพอพันพอพัน
พอพันครับ
นี่ครับโอ้สุดยอดเลย 110,000ไผหาพอพันสมเก่งเก่งกว่าเจ้าของอยู่ <laughs> 110,000ตั้งไว้เวียดให้85แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวเบิ่งควายก่อนครับน้อยหนึ่งสูง156โดยรวมก็ดีอยู่ครับไผหาพอพันโอ้ไข่งามพร้อมตัวนี้เบิ่งไข่เบิ่งพ่วงหางสมหลายวะดิมันโบบวะดิตัวนั้นดิแม่พันธุ์น่ะดิแม่นี่บอกแม่พันธุ์
โมเมนของผมนะครับ
ของผู้อื่นมันซะเอาแต่ของเฮานี่ล่ะเอาแปดเอ้ยบ่ผิด110,000เขาให้แล้ว85ลูกไส้เก่าเจริญเปิดไว้ โอ้เอาเบิ่งอีกจักหน่อยนะครับด้านนี้ มันมีตำหนิหยังตัว
บ่มีบ่มีครับ
แข้งขาก็เลยไข่งามดีครับไข่นี่ครับเบิ่งไข่ ไข่ดี ไข่ดีอยู่ ใช่ละ องศาลึงก็ดีอยู่ ห่วย
ปีมันที่มันสมหลาย
ปีหันมันสมหลายสมเก่งแห้งเลยวะ เอาเบอร์โทรไว้เนาะ
094ครับ
094
523
523
2864ครับ
28
64ครับ
64
ครับ
อำเภอ
สิรินธรครับ
สิรินธรนะผม ปลาขึ้นหลายบ่ช่วงนี้
หลายอยู่ครับ
ห่วยไปหาปลามากินแล้วนะ <laughs> สิรินธรสิรินธรเอาปลาเขื่อนมากินเนาะ
ครับ
เอามันครับผม หมดแถว ตรงครับผมของปลาเจก2 4 6 6โต7โตผมบอกตัวนี้ตัวแถมหมดนี้ไหมตัวแถม
แถมบอก
ตัวแถมเอาตัวแถมอยากมาเข้าแถวของเขาอีกไปไหม ตัวแถมครับตัวดำๆนี่ เอาเบอร์ของปลาเจกก่อนไปพุ่นตัวแถมเอาไป <laughs> ตัวแถม เอาคอยเลือกคอยพี่หน้ามึงเอาแบบนี้ เอาไล่เลยปลาทั้งสายก่อน 7,000 ซื่อๆ
แม่น
7,000
ตัวนี้9,500
9,500
ตัวนี้9,000
9,000
ตัวนี้85
85
ตัวนี้9,000
9,000
ตัวนี้15,000
10,500ผูยักตัวแม่ยักตัวแบบนี้
แม่เบิดหกตัว
แม่ทั้งเบิดเลยเบิดหกตัว
หกตัว
ไปหารุ่นจิ้วจิ้ว
95 9,000
9,000
85 9,000 10,500
บ่หลงตัวนี้บ่หลงราคาตัวนี้
ครับ
ต้องหลอกล่อแล้วหลงราคาตัวนี้6,000บ่
7,000
โอ้7,000บ่หลงเว้ยโอ้เก่งเก่ง <laughs> ปลาเจกเราบ่หลงราคาครับ หลอกล่อไปหลอกล่อไปบ่หลงตัวแม่ ตัวแม่ โอ้ยตัวแม่ตัวแม่ครับ เบิ่งด่าก่อน ข้างนี้จังตัวเถิก <laughs> นี่ครับตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่ พอใหญ่แล้วนางสะกอนแค่เศร้าเมื่อยอยู่นะครับเบิ่งโดยรวม นี่ครับของปลาเจกส่วนสูงประมาณตัวละ120 15ถึง120ไต่หมื่นทั้งหมดเลย ราคาต่อรองในเบิดทุกตัว นี่ครับเบื้องหน้าตาแข้งขา ตัวแม่ล้วนๆเลยไปหารุ่นนี่อยู่3ตัวร้อยได้ปะ
ได้ครับ3ตัวร้อย6ตัวร้อยได้
<laughs> 6ตัวร้อยก็ได้ เบอร์โทรไว้ปะ
096
096
830
830
3422
3422รุ่นนี้ยานมเรียบร้อย บ่ยาได้ผู้จูงเอา <laughs> บ่ยาได้ผู้จูง นี่แหละครับไปสนใจได้อพี่น้องรุ่นจิ๋ว7,000 8,000 9,000นะครับผมหลากหลาย ราคาต่อรองได้เบิดมือเบิดคืนนะครับผม นี่ สุดยอดปลาเจ็ก เดี๋ยวไปเลยปะ โอ้มาพอคนงามเมื่อเก่าครับ น้อง
น้องบอม
น้องบอมคนงามห้อยไฟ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 
ไฟเนี่ย
โอ้โอ้ยแห้งงามกว่าเก่าบัดนี้ ปฏิโท
มันอยู่ไฟคือไฟแห้ง
แห้งงามแห้งขาวบัดวะคนวะ <laughs> น้องบอมน้องบอมมาทุกวัน
มาทุกวันเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ โอ้
วันปกติเรียน
วันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์โอ้ปรับไฟพร้อมปรับแสงปรับไฟพร้อม โอ้พอดีเพิ่นไปสร้างพันหูเอ๋ยยังไงครับพี่น้องหลากหลายดีเนาะ ขายยังแน่มื้อนี้
วันนี้มีเป็นเครื่องดื่มอาหารตามสั่ง แล้วก็มีพวก มาม่าอะไรต่างๆ
เครื่องดื่มอาหารตามสั่ง
ใช่ค่ะ
มาม่าปลากระป๋อง
ได้ค่ะ
<laughs> หวยมันผู้ประสบภัยตัวนี้ <laughs> โอเคมันหมานครับผม โอเค ขายแล้ววะพ่อ <laughs>
ยังพ่อว่าจะขาย30,000ทั้งแม่ทั้งลูก
แม่กับลูกนี่วะอยู่นี่ห่วย
ซื้อมา80,000ขาย35,000
ฟาด
ล่อมือที่ก็พอ
แม่กับลูกซื้อมา80,000ขาย35,000
ขาย35,000ไปเลย
ฟาดนี่ครับแม่บักใหญ่เลยเด้อพี่น้องลูกตัวเถิก
ซ้ำเลยนั่น บ่หลุด
โอ้นี่ครับเบิ้งถ่ายเบิ้งหยังเต้านม ซื้อมา80,000ขาย35,000
ศพตัวไหน
โอ้ยแม่บักใหญ่เลย
ครับ
สมเที่ยง
สมเทียมตัวไหน
แม่บักใหญ่เลยครับใหญ่ยาว
อำเภอทุ่งศรีเขามาสมใหม่กับเขาก็ว่าบักอันนั้นอะไรบักไอ้ บักท่องก้อนของเสียดิษ ท่องก้อน ของเสียดิษนี่
เหลืองไม่หุ้ยเลยตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้เขาทายครับราคาแค่35,000ป่ะพ่อ
35,000ทั้งแม่ทั้งลูกนี่พ่อจะขายนั้นเป็นอย่างนั้นก็ถือเคล็ดให้โลกลืมเลย
ห่วยข้างบ่ผิดตัวนี้ <laughs> เปิดไว้35
เปิดราคาขายเลย
โอ้คือคักเนี่ยไทยบ้านนี่
เปิดให้โลกลืมเลย
35,000
ครับผม
อยู่ทางในว่างั้นเขาว่า 40,000กว่าพุ่นเลยพ่อ
ความจริงนะครับเนี่ย แม่น อยู่ตรงไหนเขาว่า40,000กว่าแต่ว่าอยู่นี่ผมจะขาย 30,000
เอา อันนี้ 35,000เบิ่งเอาพี่น้องป๊าด
เบิ่งเอาที่ไหนนี่ลูกบักท่องกอด
แม่กับบักใหญ่ โอ้อันนี้ไปหารุ่นนี่อยู่จริงๆมันบ่ควรราคานี่เด้
มันบ่ควรอยู่ครับแต่ว่าขั้นผู้เขาว่าอยากขายขั้นไปถามเขาในคอกเขาบอก
แม่บักใหญ่เลย
7-8 หมื่นผมได้ผู้เขาว่าอยากขาย
ครับผม
แต่ว่าวันนี้คือผมจะขายเนี่ยผมเอามาเนี่ยผมขายได้บัด
35,000ว่ะ
แม่น
แม่บักใหญ่เลย
35,000 ได้ทั้งแม่ทั้งลูก
โอ้ย
แม่มันสูงเท่าไหร่ ว่าสูง140อยู่แล้วพ่อใหญ่แต่ตะกี้เขาหา140เขาก็มีแต่
ซ้ำนี่ก็แปะแสนมาเลยตะกี้
แปดแสน
แต่ว่าแม่ลูกอู้คือคักแต่ว่าราคา เฉพาะของพ่อเรานี่เด้อผู้ทั้งในเขาก็คือยังว่าหลายกว่านี้อยู่บางหัน แต่ว่าแม่ใหญ่ยาวดีอยู่ครับโดยรวม
เดี๋ยวก็ติดต่อมาได้เป็นเดือน
แม่มันอ่างดี
แม่มันใหญ่ยาวดี
เหลืออีพอ
ราคาก็ย่อมเยา แม่กับลูกอีกบ่เรื่องกับผสมได้ไหมอีก
แต่ว่ายังไม่ได้สมนี่
ลูกมันจักเดือนละพ่อ ลูก
ว่างได้3 เดือน
อ๋อ 2-3 เดือน <coughs> อีกบ่โดนก็สมได้ครับ นี่ลูกมันงาม นี่ตัวนี้ มันคนละหน้ากันอยู่ นี่หน้าตาหูความตัวนี้ โอ้โหดี แต่ว่าคนเบิ่งอยู่นะครับพี่น้องแต่ว่าก็สิขอเบอร์โทรไปให้อยู่ดอก แม่ลูก35,000แต่ว่าแม่สุดยอดเลยแม่บักใหญ่เลยครับ โอ้โหเขาท่า
เจ้าซื้อผ้าเย็นเจ้าได้ซื้อผ้ารีว่าให้เจ้าสิซื้อบักหัวหมาตาสิงนั่น
นิ่งไว้ เบอร์โทรไปก่อนพ่อ
087
ครับผม
2544 843ครับ มาเลยครับนี่ราคาขายเลยครับนี่บ่
บ่ต้องต่ออีกวะดิ
แม่บ่ต้องต่ออีกเพราะว่า
โอ้
ผมบอกราคาขายแล้ว
ครับผมอ้าวไปหาควายเลี้ยงตัวนี้ก็ยังน่าสนใจอยู่ครับ แม่กับลูกแม่เกือบ140กว่าเนาะเนาะ
ได้แล้วครับนี่
มานี่ก็ลูกยังน้อยอยู่
เขาซื้อมา
อีกบ่ดนเฮากับผสมในใหม่อีกไว้
เกินกล้วยมันขึ้นประมาณ4-5 เดือนมันก็ขึ้นแล้วแม่มัน
ครับผม
มึงเอา
จังน้อยก็สมในใหม่
ตาแต้มแก้มจ้ำ
มักตัวใดก็สมใส่เองบาดนี้
แม่
จังว่า
มีกล้วยเถือกมันเสื่องอยู่ได้
เสื่องแห่งดี
มันเสื่องไว้มันเสื่องอยู่
คันมีกล้วยเถือก
แห่งดีวะดิ เออได้ว่าเขาทาอยู่ครับ เพราะว่าได้สองตัวแล้วครับสมได้มาอีกเหมาะ
ของเจ้ามาหนึ่งสองสาม
นับเงินกันเลยเดี๋ยวก่อน
หก
ต้อน300
นับเงินแบ่งกัน
แล้ว
เจ้าบาทนะครับ เจ้าบาทนะครับ
สองตัว12,000
สองตัวห่วยมันเป็นตัวเดียวเด่นได้สองตัวเลยห่วยคือดีเลยครับแม่ได้สองตัวเลย
สามว่าตัวละ6,000 กว่า
โอ้ตัวบักใหญ่เลย
12,000 กว่านะ
ครับผม ตัวละ6,000 กว่าโอ้พอซื้อแฮะ
7,000 กว่าต่อ
เอาตัวนี้7,000
ต่อลงมา
มันอยู่ไกลกันหรือบ่ยืมหรือว่า
โอ้นี่ครับมันละที่สันสองตัว
เพิ่นสินับไปเพิ่นซื้อ
งับไปเพื่อนเออ
300
เพื่อนสิว่าให้ค่าหน้าบ่เอ็มร้อย <laughs> สองตัวหมื่นกว่าพอซื้อว่าจะว่า พอซื้ออยู่พอซื้ออยู่ มันตัวใหญ่ไงปกติคือจะเข้าห้องตัวละ9,000ตัวละ8,000ครับผมอันนี้6,000
ข่อยเอาประกันเนาะข่อยก็ว่าเอื้อยว่าเปรียบน้องบ่
มาผู้นี้กรรมการ โอ้
เจ้านี่เจ้าสำคัญได้อยู่หัวดีได้เหนือไปตีมือ
เขาท่าเขาท่าเอาซื้อขายกันแล้ว
เจ้าจะเคลียร์กันเองว่าผู้ใดสิจ่ายเท่าไหร่
อ้าวของรูปรอมาแล้วบัดนี้
เรามาแล้วของถือครับมามานี่เลี้ยหลังเลยครับ
สองตัวร้อย
สองตัวน้อยตัวน้อยนี่สิขาย5,500ครับ
55,000
ครับผม
ตัวใหญ่ดิ
ตัวใหญ่นี่10,500ครับ
10,500ครับผมสองตัวตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่ทั้งสองครับ
ตัวแม่ทั้งสองเบิ่งหน้าตาครับแม่สาว แม่สาว โอ้
แม่ครับ
เขางามเนี่ยเขา
เขาก็งาม
หน้าตา
จิ้มลิ้มนี่ครับ
เรียบ
หอยซี่แล้วก็ได้ขายกล้วยมานี่
ขายหารุ่นนี่
ออกเลยครับ
โทรมาเบอร์ใดบัดนี้
061 979
979
2146
2146
ห้อยซี่
ความสม
ครับผม
อ้าวตัวละส่วนสูงก็สิประมาณเมตร 10เมตร 15นี่ละโอ้ดากงามแล้วเด่นเนาะ
ครับครับ
นี่ครับตัวนี้5,500ตัวนี้หมื่นหมื่นหนึ่ง
500ตัวนี้
10,500
ตัวนี้5,500
ตัวนี้5,500ตัวนี้10,500
ครับผม
ขายดีขายงามอ้าวเหมาะครับใครสนใจโทรมาครับเหมาะ ปาดแม่พันธุ์สั้นเยี่ยมตัวนี้150บวก เปิดราคาไว้ 28,000 ในข่าวว่า 28,500 แถมให้อีก แต่ว่าเจ้าของบ่อยู่ไปเซเว่นบ่พ่อ เจ้าของก็ไปเซเว่นเนาะ เจ้าของบ่อยู่ครับ แต่ว่า ทิ้งแต่ควายไว้ 28,500 เจ้าของเขาไว้ว่า 28,500 สูงประมาณ 150แต่ว่าเป็นสาย โมล่าโมเหลือนะครับนี่ครับ โครงสร้างสูงใหญ่อันนี้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ว่าเขาห้องไป 28,500 แต่ว่าต้องเป็นรุ่นนี้ รุ่น150แล้วก็ ความอ้วนความจ่อยกับประมาณนี้150 หุ่นหน้าตา เจ้าของมาอยู่เอาบ่เอาบ่ เฒ่าแก่เวียด
เอาแกเวียดบ่เคยซื้อแนวนี้
บ่มามักของดำบ่
มักอยู่
28,500 เขาว่าเขาห้องไว้ สูง150ไม่ได้แม่พันธุ์เลยนี่สั้นเยี่ยมเลย20,000 กว่าบาทครับ150เด้อพี่น้อง เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ไปเซเว่นบ่เจ้าของ <coughs> ใส่ยักตัวแล้วครับมื้อนี้เฒ่าแก่
ได้25ตัว
โอ้สุดยอดเลยตัวนี้
งัว
เล่นแต่งัว สุดยอดสุดยอด เฒ่าแก่เฮาได้เศร้ากว่าตัวละ
สาวกว่าตัวเลย
มาตรฐานดี
รถเราออกเมื่อแล้วคันหนึ่ง
โอ้บ่คู่แขวกันเอามาใส่อีกเอารถพ่วงมาใส่อีก
รถพ่วงไปมุก
<laughs> รถพ่วงไปหมกโอเค 28,500 เถิกน้อยรูปรอ เปิดไว้จักบาทครับ
เปิดไว้19,000ครับ
19,000ลูกไส้ของ โอ้ลูกไส้ไปแล้วบัดนี้ ฮะ ลูกไส้ไปชื่ออะไรบ่คือสมเองนี่เลย <laughs> ชื่อว่าได้ชื่อว่าได้ แต่ว่าหน้าตาดีโครงสร้างดี120อยู่บัดนี้
ย้ำตัวดีครับ
ประมาณ120นี่ละ115ถึง120เปิดไว้19เปิดไว้19,000เปิดไว้เปิดไว้ โอ้เบิ่งถ่ายเบิ่งด่าง ครับเบิ่งโดยรวมก่อน หน้าตา ซกหน่อยมาบ่ครับ เนี่ยโครงสร้างโดยรวม ราคาเปิดไว้เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเกือเบิ่งเล็บ โอ้รูปรอพัน
สวัสดีครับ
สบายดีพ่อสบายดี ครับผม เอ้า19,000ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
โทรมาเบอร์ไหนครับ
ยังก่อน
เบอร์โทร <laughs> ลืม
0611
0611
691
691
255
255
6
มี6อีกบ่อยู่นี่
บ่255ละ
อำเภอ
ส่งฟรีส่งฟรีครับตะการ
อำเภอตะการ
ส่งฟรี100 โล
ส่งฟรี100 โล101นี่ย่างเอา
101กับไปครับ
ไปอยู่เนาะ
แต่ว่า19,000ได้ล่ะ
เออเอาโอเค เอาไปสนใจครับโทรมาสอบถามต่อรองได้ครับผมนี่งามดีอยู่เรียบตัวดี จะได้ แม่ลูกสดๆ ซิ่งๆ พอแล้ววะ 13,500
เออ
แยกแม่แยกลูกจักบาทละไปคันแยก
เออ
ราคาแยกมีบ่
คันแยกกับแม่ 10,000 ลูก 3,500
เออ แม่ 10,000 ลูก 3,500 อันนี้ฟังราคาแยกเด้อพี่น้อง ว่าอยากแยก
ราคาแยก
แต่ว่าบ่แยกดอก สิโตนมัน
บ่แยกดอก นี่โตนมัน
เพิ่นให้ละบาดนี้ บ่ทันได้ว่าจังได๋ให้ละครับ
ตาบ่ได้
แม่กับลูก 13,000 แต่ว่าอาจสิปาดบักม่วงได้จักหน่อย <laughs> พ่อใหญ่เราหัวเราะเลย ปาดบักม่วงได้จักหน่อย มันขาดหญ้าจักหน่อย บางพื้นที่เพิ่นหนีสงคราม บางเทื่อก็บางพื้นที่ก็ขี้คร้านเกี่ยวหญ้า 13,000 แม่กับลูก ลูกตัวเถิกนะครับผม ส่วนสูงแม่ก็ประมาณ 125 ถึง 130 ประมาณนี้ บ่เกินนี้แน่นอนนะครับผม นี่ แม่ลูก 13,500 แถมให้อีก มันถืกหลายเลยแถมให้ ได้ทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ
ทั้งแม่ทั้งลูก 13,000
สองตัว แม่กับลูก
เออ
จักสิว่าจังไดล่ะบัดนี้ <laughs> ตามสภาพ สภาพจ่อย สภาพอ้วน เบิ่งเอาพี่น้อง นี่ล่ะ คือจังซี่ล่ะ ท่านสิว่ามันถืกกัน มันตามโตมันนะครับผม ห้วย นี่ล่ะ เอา ต้นมันหวงลูกจักหน่อยเด้อครับ อย่าไปไกลเด้อ เอา พอว่าเราบ่ได้ใส่โทรศัพท์นะครับ ขออภัยด้วยนะครับผม
ก็หน้าตามันจ่อย มันคือบ่งาม
ตัวนี้จักบาทล่ะครับ
ตัวนี้ 29,000 ครับ
ตัวนี้ 29 ฮ้องไว้ ฮ้อง พ่อพันธุ์น้อยคือกัน สายเนี่ย คือข้อจะรู้กันเด้อพี่น้อง เวียดก็ว่อนหน้าว่อนหลังอยู่ หาปลาว่อนอยู่ นี่ครับ 29,000 บาท เบิ่งกับเปรียบเทียบ ส่วนสูงก็ประมาณ 135 นี่แหละ นี่ครับ โครงสร้างโดยรวม เนื้อหนัง สายเนื้อเด้อพี่น้อง เบิ่งราคาสายเนื้อ ฮ้องซ้ำนี่ก็สิให้สองก็น้อยๆ นี่ละ เวียดก็กำลังซ้อมอยู่ จอบปลาบ่อน เวียดก็ไปนอนเมื่อคืน ย่างอยู่เมื่อคืน <laughs> ตาตุบตาโป นี่ครับ ฮ้องไป 29 <coughs> สายเนื้อผมบ่ได้ขอเบอร์โทรไว้เด้อพี่น้อง บางเทื่อเขาก็ขายเวียดแล้วนะครับ ขายอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยว <laughs> ขายอย่างเดียวดิ <laughs> 20,000 กว่าบาท 24 ขายบ่ 24,500 เอาไหม พอขายก็เฮ็ด ซื้อง่ายขายคล่อง สิได้คนเมืออีกเขานะ 25,000 24,500 25,000 ใกล้กันแล้ว อันนี้พาเบิ่งสายเหนือเด้อพี่น้อง สายเนี้ย เนื้อแข็งๆ เวียดให้ 25,000 แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว สู้ต่อไป <laughs> เออ ใครอยู่อากาศดีมื้อนี้ เอา สู้ต่อไปครับ กล้วยแม่ก็มาติดราคาเหนือกันเด้อพี่น้อง มันอ้วนตันๆ สูง 130 ต่อเอา ต่อเอา หัวหญ้า
กำไรลูกจอยหายได้
ห้องจักบาทได้
ก็จะได้ 17,500 มัน 7,000
สองหรือหมื่น อ๋อ 27 มันอ้วนดีเนาะ
อ้วนดีว่ะ อ้วน
27 โอเคอยู่
น้องชาย น้องชาย
ไอ้ ซอยอ้าย 3,000
เอา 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 เป็นจักบาทได้จบ
7,300
โอ้ สุดยอดเลย เอา 27,300 ครับ ตัวนี้มันอ้วน ตีเนื้อกัน 20,000 กว่าบาท 27,300 เอา พอขายก็ขายนั่นละ กำไร 300 เอาสุด <laughs> เออ เอา 27,300 จบการขายครับตัวนี้ เอา สู้แล้ว